โรงแรมโนโวเทลเพลินจิต โอ้โห เลิศหรูอลังการนี่วิวสวยมาก ก็ไม่ค่อยเคยเห็นวิวแบบนี้หรอก เราเนี่ยอยู่แต่บ้านนอกคอกนา นี่โนโวเทลกรุงเทพเพลินจิต โอ้โห สวยมากเลย นี่ครับ ดูวิวในห้อง นี่ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวไป อุ้ย แหมจะมาสะดุดล้มตายคาโรงแรมหรู มาให้ดูวิวห้องน้ำ นี่ โอเค เดี๋ยว ครับ อุ๊ย นี่เวลาอาบน้ำมองเห็นข้างในด้วย นี่ถ้ามาพักสองคน อีกคนนึงอาบน้ำอีกคนก็ต้องเห็นดิ โอเค นี่ครับ